จะพาไปดูนะครับ จะพาไปดูวิธีการดูแลรักษานะครับ เครื่องปั่นไฟนะ การดูแลรักษาการใช้งานนะ ถ้าเครื่องไม่ติดนะครับ เราจะต้องเช็คตรงไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นจากน้ำมันเลยนะครับนะติดถ้าจะติดเครื่องนะครับ น้ำมันมีก็เปิดสวิตช์เปิดโช้คนี่ตามรูปเลย แล้วก็ดึงเครื่องนะครับ แล้วดึงเครื่องพอติดแล้วปิดแล้วปิดโช้ค แต่ถ้าเครื่องไม่ติดนะครับ ถ้าเครื่องไม่ติดนะ ดึงไปแล้ว3-4ทีเครื่องไม่ติดนะน้ำมันมีแต่เครื่องไม่ติดเพราะอะไรดูเลยนี่สายไฟตรงนี้นะครับ สายไฟตรงซุกนะครับ เพราะเครื่องมันทำงานนะตัวนี้ก็ทำงานได้ต่อเนื่องนะครับทำงานได้ต่อเนื่องเลยนะดูสวิตช์สายไฟหลุดไหมนะครับ ไฟไม่หลุดถ้าไม่ติดนะแต่ของผมมันติดแต่นี่คือสาธิตให้ดูนะไม่ได้ดึง นะครับเลยนะครับ ถ้าสายไฟไม่หลุดน้ำมันเปิดไหมนี่เห็นไหมไม่ได้เปิดเมื่อกี้ถ้าดึงก็ไม่ติดครับเพราะผมไม่ได้เปิดน้ำมัน มือมันถ่ายจับกล้องถ่ายอยู่ สายไฟไม่หลุดเปิดโคกน้ำมันแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราเคลื่อนย้ายไปบ่อยนี่หัวเทียนดูไว้นะครับ ดูหัวเทียนไว้นะ ใครอยากได้นะผมปักหมุดปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเนี้ยได้มาราคาตอนผมซื้อมา 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ในไลฟ์สดมาราคา 1,900 กว่าบาทนะ เดี๋ยวไปดูว่าหัวเทียนถ้าเราเคลื่อนย้ายไปบ่อย ถ้าเกิดไปเกิดกระแทกมันจะเป็นยังไงนี่ครับ มันจะแตกแบบนี้นะครับ มันจะแตกแบบนี้ หัวเทียนเมื่อเกิดการชำรุดไม่ติดนะครับ ยังไงก็ไม่ติดไฟไม่ออกนะ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ เช็ค3จุดนี้นะครับ ที่ผมบอกตามจุดที่บอกนี่รับรองเครื่องติดแน่นอนนะครับ เครื่องใหม่คาบูยังดี